อย่าแรปหน่อยเว้ยแรปหน่อยเว้ย โหครับ
ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
ย่า อ๋อไอสัตว์กูถามก็ไม่ตอบไอสัตว์เดี๋ยวกูก็ลงไปตบหัวให้หมอบอ๋อเย่กูบอกไปแล้วว่ากูกับโฟกันมาก่อนไอสัตว์กูแรปสดแรปสดอ๋อวันนี้กูอยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้ก็มีแต่รถซิ่งไอสัตว์กูพร้อมจะเตะมึงกิ้งอ๋อไอสัตว์เครื่องของกูพร้อมจะวิ่งแล้วกูบอกกันไปแล้วตอนที่กูฟรีตายแนะนำให้อยู่นิ่งอ๋อกูบอกไปแล้วว่าปากกูพร้อมจะซิ่ง yeah แล้วกูก็แรปกันมาตลอดแรปกันไม่จอดแล้วกูก็แรปกัน on board yeah แล้วอยู่กับแว่นหนึ่งคนแล้วอยู่กับแก๊งของสามคนอ๋อไอสัตว์กูบอกกันไปแล้วฟรีตายกันตรงนี้ไม่ต้องว่าถามหรือว่าถามงง yeah yeah น้องเขาก็โบกมือให้ยาวไปยาวไปแล้วกูแรปอ๋อกูนะยัง trap อ๋อกูยังนะ trap อ๋อไอสัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วพวกกูนั้นไม่ได้ act อ่ะ yeah กูแรปจนหมดลมแรปจนหมดลมสั้นคำของกูไม่หมดคมอ้อไอเชี่ยกูบอกกันไปแล้วฟรีตายจนกูหมดลม เย่ไอพวกกระจอกกันเดี๋ยวก็โดนกูกดจม หมดลม
เฮียเฮียผมขออีกรอบได้ไหม แบบสดๆเลยเฮีย เฮียไปลง TikTok อะเฮีย
มันก็สดนะเมื่อกี้ก็สดนะ
ขออีก เมื่อกี้ผมฟังช้าไปเฮียขออีกรอบได้ไหม
ได้
เต็มบบเลยนะเฮีย
ไม่เหมือนกันแล้วนะมันจะไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วนะ
เฮ้ย เฮียผมบาก้านะเฮีย
จัดไป
จัดไป
อ๋อกูอยู่กับบาก้าบาก้ากูบอกไปแล้วไอสัตว์กูเหมือนกันกับตาซ่าอ๋อกูเหมือนกับอนาซากูอยู่กับแรปตรงนี้กูมีรถเก่งออฟโรดกูพร้อมที่จะโยกแล้วกูพร้อมที่กระโดดไอสัตว์กูบอกไปแล้วว่ากูพร้อมที่จะโยก เย่กูบอกไปแล้วว่าแรปฟรีสไตล์กันประจำกูแรปกันอยู่ทุกวันนี่ beat old school แล้วก็ trap ให้มึงดูแล้วกูบอกกันไปแล้วให้หนูๆเข้ามาดูกูเย่ สัตว์กูนะไม่ใช่หรอกนาซาอ๋อไอสัตว์กูอยู่กับไอ้ลืมอ่ะ
บอกว่าซาโจบาก้าครับ
มันลืมอ่ะถ้าคำสั้นๆนะยังพอ
ซาโจซาโจ อาโจ
อ๋อกูอยู่กับซาโจอ๋อไอสัตว์กูพร้อมจะโยกสัตว์กูก็พร้อมจะโยกแรปของกูนะไม่มีโล่อ๋อไอสัตว์พวกกูก็แรปตลอดนะไม่มีหรอกอีโก้สัตว์กูอยู่กับซาโตอ๋อเย่กูพร้อมที่จะลิดสัตว์ปากกูแม่งคำรามปากกูแม่งความรามมาริดกันตลอดทำให้เด็กๆนั้นต้องทำตามเยี่ยไอสัตว์เขาบอกว่ากูนะเป็นตำนานแรปฟรีตายพีพีนะเป็นกลางวันอ๋อไอสัตว์มันแรปถ้อยดังดังไปดังมามันจนแบบกลางวันอ๋อไอสัตว์บางทีกูหมดคำกูหมดลมแต่คำของกูนั้นไม่จบลงกูยังไหลอ๋อไอสัตว์กูยังใสไอสัตว์กูบอกไปแล้วว่าแรปฟรีสไตล์ของพวกกูอ้าวยังไหวอ่ะเย่ พอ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  ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว
โอเคเฮียผ่านครับ
จัดไปผมไปละ โอ้มึงก็ไม่ให้กูได้เล่นเลย
เฮียเป็นดาว TikTok เหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมเฮียแรปเฟี้ยวจังอะ
ผมแค่แรปเป็นครับ
โอ้ของจริงเฮีย
ครับ <laughs> ครับผมไปก่อนครับ
ครับครับครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับครับ
เช็ค FPS ได้ไหมนี่หยอกหยอกหยอก
เศร้าเหรอ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับไม่
เอาก็